บ้านเมืองเราเนี่ยถ้าปล่อยไว้แบบนี้ปล่อยให้มีการเลือกตั้งแบบนี้และปล่อยให้รัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยตามรัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วครับ มันถึงโอกาสที่บ้านเมืองเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันถึงโอกาสที่บ้านเมืองจะต้องมีการปรับปรุงกฎกติกาและมันถึงโอกาสที่บ้านเมืองจะต้องมีการปฏิรูปกันครั้งใหญ่แล้วครับ ถ้าไม่ปฏิรูปครั้งนี้จะไปปฏิรูปครั้งไหนครับหวังว่ารอให้มีการเลือกตั้งแล้วมาปฏิรูปไม่มีทางครับตราบใดก็ตามที่ผู้มีอำนาจหรือใครก็ตามที่ได้เป็นรัฐบาลมักจะหวงกับอำนาจของตัวเองไว้ดังนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสเหมาะที่สุดและถือว่าเป็นโอกาสทองของพี่น้องประชาชนชาวไทยต้องปฏิรูปครับ ถามว่าทำไมเราต้องปฏิรูปครับ ถ้าเราปล่อยให้มีการเลือกตั้งกันแบบนี้ในกฎกติกาแบบนี้เราก็จะได้นักการเมืองและเราก็จะได้รัฐบาลแบบนี้ครับแบบนี้คืออะไรครับ ก่อนที่เขาจะเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือมาเป็นสสรวมทั้งมาใช้อำนาจรัฐนั้นทั้งหมดมันเป็นยังไงครับ เป็นมันนี่โปลิติกแปลว่าการเมืองแบบใช้เงินเป็นตัวตั้งครับสส300คน เอาเงินฟาดหัวเข้าไปหัวละ50ล้านใช้เงินไม่เกิน 15,000 ล้านหรือ 20,000 ล้านได้อำนาจรัฐเบ็ดเสร็จแล้วครับได้ทั้งนิติบัญญัติ เข้ามาแล้วจะออกกฎหมายระยำตำบอลล้างผิดให้คนโกงก็ทำได้ครับเพราะมีเสียงข้างมากซึ่งมาจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ ประการต่อมาเมื่อได้นิติบัญญัติหมดเรียบร้อยแล้วบริหารเป็นยังไงครับเบ็ดเสร็จตั้งแต่คณะรัฐมนตรีสั่งซ้ายหันขวาหันเพราะคนพวกนี้มาด้วยอำนาจเงินมาด้วยคนคนเดียวและมาด้วยวิธีการแบบครอบงำเบ็ดเสร็จคณะรัฐมนตรีนั้นก็เป็นเพียงองค์ประกอบพิธีกรรมสสผู้จะทำอำนาจผู้ที่ทำหน้าที่นิติบัญญัติก็เป็นเพียงพิธีกรรมเท่านั้น ถ้าเราไปดูในสภาปัจจุบันผมเองนี่นั่งอยู่ในสภา เห็นได้เลยครับว่าเวทีของสภานั้นไม่ใช่เวทีของสติปัญญาไม่ใช่เวทีของการถกเถียงเพื่อหาข้อยุติที่ดี เป็นเวทีของข้าทาสบริวารเป็นเวทีของการทำงานตามคำสั่ง ดังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเรายังมีสภาแบบนี้มีกติกาแบบนี้และได้ความมาเป็นสสแบบนี้บ้านเมืองจะจมดิ่งไปสู่